สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เลิกงานแล้วค่ะ 8 โมงเช้าแล้วนะคะ วันนี้ก็เจอกับบรรยากาศฝนตกนะคะทุกคน กะว่าวันนี้แบบจะถ่ายตอนที่มันมีแดดซะหน่อย แต่เจอฝนตกก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่หวั่นนะคะ ก็วันนี้ก็ขอเป็นการบรรยายนะคะทุกคน ก็ฝนมันตกลงเม็ดนิดๆ เราก็จะรีบเดินรีบกลับบ้านกันนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เราก็ต้องเดินไปเอารถก่อนเนาะ เพราะว่ามอไซค์จอดไว้อีกที่หนึ่ง นี่แฉะไปหมดเลยค่ะทุกคน แบบน้ำนองเลยเนาะ ก็แบบฝนน่าจะตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ แต่ตอนเช้าก็ยังตกอยู่นะคะทุกคน ก็ดีนะที่รถจอดอยู่ที่ร่มพอดีเลย ไม่เปียกมาก อาจจะไม่โดนฝนเลยด้วยซ้ำนี่ค่ะ ถึงรถแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกันเลยนะคะทุกคน ก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวใส่หมวกกันน็อกก่อนนะคะ safety ด้วยตัว safety ตัวเองนะคะทุกคน ไปเลยค่ะ กลับบ้านกัน ไป สตาร์ทรถเสร็จแล้วก็ไปจ้า แล้วก็จะเอาบรรยากาศตอนที่ฝนมันตกเนี่ยค่ะ ให้ทุกคนดูเนาะ ก็การกลับบ้านการมาทำงานของไนท์ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ก็จะเดินทางกลับบ้านด้วยมอไซค์คู่ใจคันนี้นะ ตั้งแต่ทำงานมาก็จะมีตัวนี้แหละ และอีกคันหนึ่ง คันหนึ่งไม่ค่อยได้เอาออกมาใช้นะ จะเป็นคันสีเขียวที่ได้ออกมาใช้มากกว่า เพราะว่าคันนี้มันจะกระทัดรัดมากกว่านะคะทุกคน ก็ตอนนี้เราเดินทางมาจะถึงป้อมยามแล้วนะคะทุกคน ก็มองซ้ายมองขวานะคะ มีรถตามมาไหม ไม่มีก็ขับต่อไปค่ะ ก่อนจะถึง รปภ. เราถ้าเป็นอีกคันหนึ่งจะต้องเปิดเบาะรถนะคะ แต่คันนี้ไม่มีใต้เบาะนะ ก็ผ่านฉลุยเลยนะคะทุกคน โรงงานเราจะค่อนข้างเคร่งเคร่งเลยนะคะ เพราะว่าคนนอกจะเข้าไม่ได้เลย นอกจากพนักงานนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ผ่านฉลุยไปเลยค่ะ นี่ค่ะช่องของมอไซค์นะคะ ไปเลย กำลังจะออกนอกรั้วบริษัทแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านกัน บรรยากาศก็โอ้ยแฉะไปหมดเลยนะคะทุกคน ก็ขับรถก็ระมัดระวังด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านค่ะ โอ้ย สบายใจแล้วเลิกงานสักทีเนาะ ค่อยๆขับกันนะคะทุกคน ตอนนี้นะก็ค่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะถึงบ้านแล้วเนาะ นี่ไงถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่หน้าบ้านนะ ยังไม่ได้เข้าในบ้านเลย เดี๋ยวเราจะเข้าห้องกันเลยนะคะทุกคน นี่ถึงห้องแล้วนะคะทุกคน ห้องอาจจะรกๆหน่อยนะคะ ก็วางกระเป๋าเสร็จก็เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ